ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมส่งงานรถยักษ์เขียวนะครับ อยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละครับ ตอกข้าวสาร รถคันนี้จะรถแล่นอยู่แถวนั้น ก็คือเขามาเก็บงาน ต่างๆในรถในสำหรับที่สไตล์รถหนักแล้วกันครับ อย่างนี้รถหล่อๆเท่ๆไปไหนมาไหนได้สบาย ขี่ไปไหนก็ได้อย่างนี้ท้องสูงๆอันนี้คือสไตล์สำหรับรถที่เขาทำชอบเอาไว้ขี่นะ เล่นนะมันก็มีหลายแบบหลายสไตล์ที่ผมรับทำอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนี่ครับ สตาร์ทเลย ลองมาดูนี่มาเดี๋ยวส่งให้เจ้าของเขาดูอืม ระบบไฟเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยทำอะไรที่ตามที่ลูกค้าต้องการหมดนี่นะครับ เราเช็คให้หมดระบบระบบไฟของเถิงอะไรที่เราให้เราทำทุกอย่างตามที่เห็นคือสภาพตามนี้เลยนี่เลยก็เดี๋ยว รับกลับได้นะเรียบร้อยเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้แล้วกันทางที่นี่หาก โอเคครับถ้างั้นตามนี้เลยนะครับ โอเคครับส่งงานครับ